ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคน คลิปนี้นะครับยังคงเป็นเลขบน เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นชุดโครงสร้าง2ตัวบนล่างนะครับก็หลายๆท่านนะครับก็คงจะแคปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วไปตัด ไปคัดตัวเลข กันนะครับ อันนี้เป็น ชุดบนนะครับชุดบนแต่ผมยังไม่ได้ย้ายออกไปจากไอ้ชุดนี้มันก็เลยดูมันเยอะแต่ที่ อยู่ในกรอบเนี่ยที่ ระบายสีไว้เนี่ยมันเป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัวเด่น แต่ มันก็มีอีกนะครับไอ้พวกเนี้ยเป็นสูตรเด่น ส่วนมากนะครับเดิน10หน่วยมันจะเป็น2 3 4 5 7 9 9 0 1 4 5 9 0 กับ 5แล้วก็วิ่งตัวเดียวเป็นวิ่ง3นะตัวไหนจะมาอันนี้เราต้องหาวิธีกันอีกทีนึงนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับ จะมาลงนะ3ตัวบนนะครับ3ตัวบน มันเดินมาแล้ว4งวดนะครับแต่งวด ที่จะถึงนั้นมันจะเดินต่อหรือไม่ก็ไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครรู้เหมือนกัน นะครับว่ามันจะเดินต่อไม่เดินต่อแต่จะมาทำให้ดูนะครับเป็นแนวทางนะเป็นแนวทางนะครับ3ตัวบนนะพี่น้องก็เห็น หลายๆช่องหลายๆอาจารย์ นะครับทำกันอยู่นะแต่มันก็คิดคนละแบบคิดคนละไอ้นั่นแหละ ที่พูดก็คือหมายความว่า มันจะเดินต่อหรือไม่นั้นไม่มีใครรู้นะครับแต่ถ้ามันเดินต่อเราก็โชคดี นะอันนี้ก็คือที่ทำไว้นะครับ มันเป็น779นะ700 377แล้วงวดเมื่อกี้มันเป็น490นะมันไม่ใช่498แต่หลัก10เราจะใช้ตัวเดิมนะครับ ทีนี้จะทำให้ดูนะครับ นะ หลัก ร้อย เดี๋ยว สูตรนี้นะครับ ดูตั้งแต่แรกนะครับ หลักร้อยนี่ให้บวกได้เท่าไหร่ให้บวก4นะหลัก10ได้เท่าไหร่ให้บวก5หลักหน่วยได้เท่าไหร่ให้บวก6นะเป็น110หน่วยนะบวก4บวก5บวก6หมายความว่าหลักร้อย บวกกันแล้วนะครับ ได้เท่าไหร่ให้บวก4คงที่นะครับ ให้บวก4คงที่ เรามาดูงวดแรกกันนะครับ เดี๋ยวผมเอาปากกาแดงดีกว่ามั้งเนาะ มันจะได้ตัดกับสีพวกนี้นิดนึง ก็คือหลักร้อยเนี่ยเราจะ ปากกาแดง เราจะใช้หลักพันนะครับก็คือตัวนี้0บวก0นะครับได้เลข0นะ1บวกกัน3ครั้งนะครับ1บวก1บวก1เท่ากับเลข3นะ มันจะบวกแบบนี้เลยนะครับบวกแบบนี้เลย อันนี้3ครั้งนะ1 2 3นะ0บวกกัน2ครั้งหลักหน่วยบวกกัน3ครั้ง ก็เท่ากับ1บวกกัน3ครั้งก็ครับเลข3 0บวก3ได้3นะครับ3หลักร้อยให้บวก4คงที่ใช่ไหมตัวแรกคือ3บวก4เท่ากับ7อ่ะ อันนี้หลักร้อยได้3กับ7นะเราบวก4ใช่ไหม หลักร้อยให้บวก4ได้เท่าไหร่ให้บวก4ด้วยตัวแรกคือ3ตัวที่2ก็คือ7นะครับได้3กับ7หลัก10นะทีนี้หลัก10ปากกามันไม่ครบสีเนาะ อ่ะ พี่น้องก็อย่างงงกันแล้วกันเนาะ หลัก10นะครับ เราจะใช้หลักร้อย บน นะหลัก10นี่เราจะใช้หลักร้อยบนนะครับ ก็คือ2นะอันนี้เราหาหลัก10นะ2เอาแบบนี้ มาบวกกับตัวนี้2บวก3เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ12นะเลข2นะ หลัก10บวก5คงที่นะ2บวก5เท่ากับเลข7อ่ะหลักร้อยเราได้3กับ7หลัก10เราได้2กับ7นะครับ ทีนี้ หลักหน่วย นะ หลักหน่วยผมจะขอ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง หลักหน่วยนี่ เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นกันนะครับ มันตำแหน่งที่ใช้มันใกล้กันนะ อย่างนี้ นะ พี่น้องเห็นนะ3บวก0บวก0นะครับ3บวก0บวก0เท่ากับเลข3นะ นี่ปากกานี่วางปุ๊บวางอันนึงหายอันนึงวางอันนึงหายอันนึง <laughs> เอาละเอาใช้ปากกาแดงทั้งหมดนั่นแหละเนาะ ก็คือ3บวก0บวก0เท่ากับเลข3นะ3หลักหน่วยเราบวก6นะบวก4บวก5บวก6ใช่ไหม3ได้3 3บวก6เท่ากับเลข9ไม่งงนะถ้างงก็เดี๋ยวค่อย อันนั้นกันใหม่ นะครับ หลักร้อยเป็น3 7หลัก10เป็น2 7หลักหน่วยจะเป็น3 9นะแต่เราจะเอาใช้แค่เลข9นะตัวนี้ อันนี้คือเลข7 7นะครับเป็น7 7 9นะครับงวดแรก อ่ะอย่าลืมบวก4บวก5บวก6นะ ต่อไปนะงวดที่2หน่วย10ร้อยพัน พันบวกกัน2ครั้ง พันบวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยนี่3ครั้งใช่ไหม7บวก7เท่ากับ14ได้เลข4นะครับตัวแรก บวกด้วย3บวกกัน3ครั้งนะครับก็คือ3 3 9บวก9นะครับ4บวก3 4บวก9เท่ากับ13ได้เลข3 3บวก4คงที่เท่ากับเลข7ได้3กับ7เหมือนเดิมนะครับ หลัก10ก็ใช้หลักร้อย บวกกับ2ตัวนี้ นะ7บวก4เป็น11ได้เลข1 1ไปบวก4เท่ากับ5 5ตัวนี้หลัก10เราบวก5คงที่5บวก5เป็น10ได้เลข0อันนี้ได้5กับ0นะครับ ได้5กับ0สำหรับหลักหน่วย ก็เหมือนเดิมนะหลักหน่วยเราต้องบวก6คงที่ด้วยนะครับ หลักหน่วยเราก็ใช้ตำแหน่งนี้2ครั้ง อันนี้1ครั้งใช่ไหม เราจะบวกกันนะครับ ก็คือ0บวก7บวก7นะครับ0บวก 7ได้7
อย่าไป
7บวก7เป็น14ได้เลข4
บุดี
ได้เลข4นะครับ4ตัวนี้หลักหน่วยเราบวก6คงที่นะ
อย่าไป
4บวก6เป็น10ได้เลข0พี่น้องจะเห็นว่า3 7 5 0แล้วก็4 0นะหลักหน่วยเราใช้แค่ตัวนี้ มันออกที่
ว่าฉันอัน
7 0 0
ว่าฉันอัน
7 0 0นะครับ700ถูกต้องนะครับ
อะไร
งวดต่อไปนะ หน่วย10ร้อยพัน พันบวกกัน2ครั้งบวกหลักหน่วย3ครั้ง8บวก8เท่ากับ16ได้เลข6นะครับตัวแรก1บวกกัน3ครั้ง เท่ากับเลข3 3บวก6เท่ากับเลข
ไม่อยากให้มันมา
9นะครับตัวแรกก็คือเลข9 9บวก4คงที่นะหลักร้อยบวก4 9บวก4เท่ากับ13ได้9กับ3นะ ไปดูหลัก10นะครับใช้หลักร้อย บวก103 13บวกกันนะครับ7บวก8เท่ากับ15ได้เลข5 5บวก2เป็น7ได้เลข7 7บวก5เท่ากับ12ได้7กับ2หลักหน่วย ก็ตำแหน่งเดิมนะครับก็คือตัวนี้2ครั้ง
ป๊าป๊าเป่า
1ครั้ง
ไม่ตัวหนู ไม่ตัวนี้ ป๊าตัวนี้
5นะครับ
มา
5บวก8บวก8
โอ้
5บวก8เท่ากับ13
ป๊าป๊า
ใช่ไหม8บวก8เป็น16 6บวก5เป็น 11ได้เลข1
ป๊า
1บวก6คงที่นะครับ ได้เลข7ได้1กับ7เราจะเอาสูตร ตัวเนี้ยเคยลงมาให้แล้วล่ะแต่ผมเอามาประกบให้ดูเฉยๆนะ5บวก8
ไหน
เป็น13 3บวก8เป็น11ได้เลข1 1บวก6เป็น7โอเคถูกต้องนะครับ
ป๊าป๊า
ผลก็คือ3 7 7นะครับ3 7 7นะครับ ถูกต้องนะ มันเป็น3 7 7ต่อไปนะครับ ปากกานี้ผมวางปุ๊บมันก็หายปั๊บ ขณะทำอยู่แท้ๆนะ หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ หน่วย10ร้อยพันพันบวกกัน2ครั้งบวกหลักหน่วยล่าง3ครั้งเพราะฉะนั้น7บวก7เท่ากับ14นะครับได้14 0บวกกัน3ครั้งก็กับเลข0 0 0บวก4ได้4นะครับ4บวก4เท่ากับเลข บวก4นะบวก4คงที่ตัวแรกมันได้4นะ4บวก0ได้4 4บวก4ได้เลข8นะครับ เราจะใช้ตัวนี้เป็นเลข8หลัก10เราใช้หลักร้อยแล้วก็ตัวนี้3บวก6เป็น9 9บวก5เท่ากับ14ได้เลข4 4หลัก10แล้วบวก5นะ4บวก5เท่ากับ9หลักหน่วย เราจะใช้ตัวนี้2ครั้งตัวนี้1ครั้งนะครับบวกกัน ก็คือ4บวก7บวก7นะครับ4บวก7เป็น11ได้เลข1 1บวก7ได้8 8บวก6คงที่นะ8บวก6เท่ากับ14ได้8กับ4เราจะใช้ตัวท้ายอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับ ใช้ตัวท้ายอย่างเดียว
ค่ะนี่ค่ะ
ผลออกก็คือ8 9 4นะครับ8 9 4 8 9 4ถูกต้องนะครับ มาดูนะครับงวดปัจจุบัน ที่เราจะ นำไปใช้กันนะครับ หน่วย10หน่วย10ร้อยพันพันบวกกัน2ครั้งบวกหลักหน่วย3ครั้งนะ8บวก8เท่ากับ16ตัวแรกเป็น6บวก4คูณ3เท่ากับ12ได้เลข2 6บวก2เป็นเท่ากับเลข8 8บวก4คงที่8บวก4เท่ากับ12ได้เลข2นะครับ ได้เลข2 หลักร้อยเราได้แล้วนะ ได้8กับ2นะครับหลักร้อยได้8กับ2หลัก10นะครับ หลัก10เราใช้ร้อยบน บวก2ตัวนี้ ก็คือ8บวก7เท่ากับ15 5ไปบวก8ได้13นะครับได้เลข3 3บวก5คงที่นะหลัก10ไม่บวก5คงที่3บวก5เป็น8อันนี้ได้8กับ2อันนี้ได้3กับ8หลักหน่วยนะครับเราก็ใช้2ตัวนี้ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้1บวก8บวก8นะครับ ผมจะเอา2ตัวนี้บวกกันก่อนเอาตัวนี้บวกกันก่อน8บวก8ได้16 6ไปบวก1เท่ากับเลข7นะครับได้เลข7 7บวก6เท่ากับ13ได้เลข3ออกมาแล้วนะครับ เป็น8 2 3 8แล้วก็7 3หลักร้อยนะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะหลักร้อย ตำแหน่งนี้ไม่ใช้ใช้ตำแหน่งนี้ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งสุดท้าย เพราะฉะนั้นตำแหน่งสุดท้ายวันนี้มันก็จะเป็นเลข2นะ แต่หลัก10เนี่ยเขาจะมาได้2ตำแหน่งก็คือได้7กับ2โอเคมา7ได้5กับ0มา0มันได้7กับ2มา7เข้ามาได้2ตำแหน่งได้4กับ9แต่ส่วนมากเขาก็จะมาตำแหน่งหลังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไม่ประมาทนะหลัก10เราจะใช้2ตัวเลย หลักหน่วยก็ใช้ตำแหน่ง หลังสุดนะครับก็คือตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งหลังสุดก็คือเลข3อันนี้เราใช้2ตำแหน่ง ผลนะครับเราจะจับเป็น2 3 3นะ2 3 3หรือ
เขียน
2
เขียน
8 3นะครับ มันเป็นเลข2หางนะครับมาไม่มาไม่มีใครรู้ นะเป็นเลขแค่2หางนะ มันได้2 3 3กับ2 8 3นะครับ ซึ่ง มันจะเด่นจะดับยังไง ตามสูตรหลัก10หลักหน่วยอะไรก็ ไม่รู้ละนะถ้ามันเดินต่อเราก็โชคดีแต่ถ้ามันไม่เดินต่อก็อย่าว่ากันนะครับเพราะสูตร เลข3ตัวเนี่ยพี่น้องก็เห็นอยู่ บ่อยๆนะครับแต่อันนี้มันก็เป็นแค่เลข2หางก็น่าจะติดไว้บ้างนะครับ8 3เป็นเลข ตัวแทนนะ เลขพี่น้อง8กับ3 3 3ก็ยังคงเป็นเลขเบิ้ลอยู่ก็ไม่แน่นะ2 3 3นะครับ นะ ไม่ต้องงงนะ หลักร้อยบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ ให้บวก4เห็นไหม3บวก4เป็น7ก็คือจำง่ายๆหลักร้อยบวก4หลัก10บวก5หลักหน่วยบวก6นะครับเป็น4 5 6อย่างนี้นะ7 7 9มาตรงนะครับ7 0 0มาตรง3 7 7มาตรงนะ8 9 4นะ8 9 4มาตรง แล้ววันนี้นะครับ2 3 3หรือว่า2 8 3นะมันเป็นแค่2หางติดไว้บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับสลับ สูตร3ตัวบนตรงนะมันเป็นเลขตรงนะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เอา เลข3ตัวบนตรงมาฝากนะครับมาฝากเดี๋ยวเห็นไหมในชุดโครงสร้างเรามีนะ เรามี83ด้วยนะครับ เรามี83แล้วเราก็มี33ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถือว่ายังเข้าทางอยู่เหมือนกันนะเข้าทางอยู่นะครับ ไม่แน่ไม่มีอะไรแน่นอนแล้วเด่น เขาเด่น2 3 4นะ2 3 4นะครับตัวไหนจะมา3จะมาไหมหรือว่าผมเห็นคอมเมนต์บางท่านก็บอกว่า3หลับยาวก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าเขาจะหลับก็ปลุกเขาตื่นขึ้นมาซะ นะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ มันอีกหลายวันอยู่นะอย่าลืมนะแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะครับ233กับ283นะ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องมีความคิดเห็นว่ายังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาสวยไม่สวยไม่น่ามาอะไรก็ ผมรับได้ทั้งนั้นแหละนะครับก็แล้วแต่พี่น้อง มี ข้อเสนอแนะดีๆหรือว่ามีความคิดเห็นดีๆก็แชร์บอกกันนะครับบอกพี่น้องกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ